สวัสดีค่ะพี่น้องชาว YouTube มาเด้อค่ะกินซั่วข้าวปุ้นนำกัน เห็นบ่ <laughs> ซั่วข้าวปุ้น อันพี่น้ำเลาส่งสะตอมาให้จากนอร์เวย์ ขอบพระคุณพี่น้ำหลายๆ อันเลาส่งมาหลายอย่างจ้ะ บ่ได้ส่งแต่สะตออย่างเดียว เลาส่งมาให้หลายอย่างนะคะ มากินแซ่บนำข่อย แนมเห็นคักบ่ จานบักใหญ่เลยค่ะ อ้วนถามบอกกินเบิดบ่ ข้าวปุ้นอันนี้เหนียวนุ่มดีดี สอ แซ่บ เห็นบ่ เหลือถุงข้าวปุ้นมาให้เบิ่ง นี่ค่ะพี่น้อง ข้าวปุ้นที่ข่อยว่า เหนียวนุ่มดีดีค่ะ แซ่บ แซ่บ กินสุดยอดเลยพี่น้อง สะตอ จะแซ่บแฮง มันดำแล้ว แต่ข้างในมันบ่เน่านะคะ นี่ก็นุ่ย อ่ะ เผ็ดดีแท้ เสียดายนะ ถ่ายสดมันบ่ชัดนะคะ ถ้ามันชัดก็คือสิม่วนอยู่ ได้คุยกันเนาะ ตอบโต้กัน เลิกงานแล้วก็ไปรับเอาของ แล้วส่งมาให้จากนอร์เวย์ ไปทำเอากลับมาเปิดกล่องของขวัญพร้อมกันกับพี่น้องชาวยูทูบ เอ้ย ชาวเฟซบุ๊ก <laughs> แต่บ่ได้ไปกินแซ่บทางพุ้น มากินแซ่บทางพี้ <laughs> ถ่ายคลิปให้พี่น้องชาวยูทูบเบิ่งเนาะ กินแซ่บนัวไปนำกันพี่น้อง ผู้ลางคนบ่ได้เล่นเฟซบุ๊กนั่นนะ ข้อยก็มีแฟนคลับทางยูทูบติดตามข้อยอยู่ แต่ว่าลาวบ่ได้เล่นเฟซ หอมแดงมันหวาน อยู่ที่ทำงานบ่ค่อยได้กินดอก ข้อยบ่มักอาหารฝรั่ง แซ่บ มักขะหรี่ดิบ บ่เผ็ดมันก็บ่แซ่บพี่น้อง สิใส่มือเกรงใจฝรั่ง <laughs> ขอบคุณพี่ๆทุกคน ที่ส่งของมาให้หนูกิน คนแรกเลยก็เป็นเอื้อย อยู่ทางไทย ลาวส่งผักส่งของมา ค่าส่ง 4,000 กว่าบาท ลาวส่งมาให้ข้อยกิน แล้วก็พี่น้ำ แล้วก็คุณพี่มาเรีย พี่น้ำอยู่นอร์เวย์ คุณพี่มาเรียอยู่อเมริกา พี่สาวคนอยู่ทางไทยเนาะ แล้วก็พี่สาวที่อยู่เยอรมันหรือสวีเดน ข้อยจำบ่ได้ละ ที่ลาวให้แนวขูดมะละกอมานำ ขอบพระคุณหลายๆค่ะ ขอบพระคุณทุกๆคนเนาะค่ะ ว้า เผ็ดพี่น้อง เผ็ด ขอบพระคุณพี่ๆทุกคน ให้ลาวอายุมั่นขวัญยืนเนาะพี่น้องเนาะ สิ่งที่เพิ่นให้ข้อยมา สิ่งที่เพิ่นให้ข้อยมาหลายๆอย่าง ให้เพิ่นได้บวกไปหลายๆอย่างคือกันค่ะ ให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเพิ่นนะคะ พี่น้อง
Iso ääni tuolla.
Mikä?
Kuuluuko?
Vähän kuuluu. เผ็ดแฮง โอ้ย เผ็ดเผ็ด เหนียวนุ่มดีดี มาจากประเทศจีนบ่ เป็นภาษาจีนไหมพี่น้อง ตาไก่ฟ้า ไปก่อนพี่น้อง ข้อยเผ็ดแฮง ข้อยสิไปเบิ่งอันรายการผี เดี๋ยวข้อยสิโทรไปหาพี่น้ำนำ อันที่เพิ่นส่งของมาให้ข้อย บ่ทันได้โทรไปขอบคุณลาวอยู่ แต่เขียนข้อความบอกลาวแล้ว แซ่บๆ จ้า สวัสดีค่ะ